สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับ Ford Ranger รุ่นปี 2020 คันนี้นะคะ สีดำสวยๆเพิ่งขึ้นลานจอดเลยพร้อมให้ลูกค้าจองเป็นเจ้าของแล้วนะคะของตัวล้อของเขาตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ
ในส่วน
แล้วก็ยางก็มาในแบบสไตล์ออฟโรดนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.2 กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ กระจกมองข้างก็แต่งโครเมียมสวยงามมาเลยนะคะ ลูกค้าคะตัวมือเปิดก็จะเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาชมสภาพภายในของคันนี้กันดีกว่าค่ะ ภายในคือแบบสภาพนางฟ้าสวยมากๆเลยค่ะลูกค้าค่ะคอนโซลร่องรอยการขีดข่วนนี่คือแทบไม่มีเลย ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้วิทยุ FM AM ได้หมดเลยนะคะแอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ ไล่ฝ้าหลังมีมาให้ลูกค้าด้วย มีช่องชาร์จไฟ 12 โวลต์มาให้ลูกค้านะคะ พร้อมช่องเสียบ USB เนาะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ ลูกค้าค่ะช่องวางแก้วน้ำมีมาให้ 2 ช่องนะคะ ลูกค้าขามาพร้อมกับที่พักแขนพร้อมช่องเก็บของ มาดูในส่วนของตัวเบาะนะคะ ลูกค้าขาเบาะของเขาใหม่ๆ แน่น ๆ ตึงๆ สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ เป็นเบาะผ้าเดิมที่มาจากโรงงานนะคะ แล้วก็ตัวแผ่นยางรองกันเปื้อนที่ลูกค้าเห็นอยู่นี้ทางร้านของเราได้ใส่ไปให้ลูกค้าเลย สีดำตัดสีทองสวยๆเข้ากับตัวรถมากๆเลยเบาะด้านหลังหุ้มเบาะมาแล้วค่อนข้างที่จะกว้างนั่งสบายนะคะ ลูกค้าคะมีช่องชาร์จไฟสำหรับผู้โดยสารตอนหลังให้ด้วยพวงมาลัยเป็นระบบ multifunction นะคะ ลูกค้าคะกับเลขไมล์คันนี้เพียงแค่ 36,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ
ค่ะ
กระบะ liner เป็นของเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าคะตัวไฟตัวนี้ก็แต่งครอบไฟสีดำเข้ากับตัวรถมาให้ลูกค้าด้วย ฟอร์ดเรนเจอร์ รุ่นปี 2020 คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้น ผ่อนงวดอยู่ที่ 6,000 ตลอดอายุสัญญานะคะ ลูกค้าขาลูกค้าท่านใดค่ะ สนใจติดต่อมาหาเราได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0862192616 หรือว่าจะทักเข้ามาที่แชทเพจหจก.ดาราออโต้คาร์ได้เลยนะคะ รถสวยคุณภาพดีต้องที่ดาราออโต้คาร์